สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่เกมที่เราต้องฝึกแฮมสเตอร์ไปสู้กับคนอื่นแล้วก็สู้กับบอทนะ เออ มันจะมีหมวดให้สู้กับบอทกับสู้กับคนอยู่นะ นี่ทุกคนอันที่ผมฝึกเอาไว้ นี่ครับ ผมก็จะมีกด tab เพื่อดูนะ นี่ก็จะมีตัวที่ฝึกแต่พละกำลังแล้วก็ความรวดเร็ว อันนี้จะฝึกแค่สองอย่างนี้นะ ไอ้สองอันนี้คือมันมีมาตั้งแต่แรกแหละ ไอ้ความคล่องแคล่ว อันนี้ผมแค่คิดไปเองนะ ผมไม่รู้หรอกไอ้รูปปีกอันนี้มันคืออะไร แต่ผมรู้แน่ๆว่าอันเนี้ยคือความเฉลียวฉลาดนะทุกคน ความเฉลียวฉลาด อันนี้ผมไม่ได้ฝึกนะ มันมีมาให้ตั้งแต่แรก อันนี้ก็ความรวดเร็วเก้าเลยนะ ความแข็งแกร่งเก้าเลยนะ ไอ้ตัวนี้เป็นสาย balance ครับ แต่ความรวดเร็วกับความแข็งแกร่งนี่อาจจะไม่ balance เพราะผมอยากให้มันเหนือกว่านะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกให้ balance ดีกว่า นี่ครับทุกคนเราสามารถกด tab เพื่อเปลี่ยนไปมาดูได้นะ เออว่าเออค่าอาหารมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็กดให้อาหารมันได้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหาร ห้องอาบน้ำ ห้องเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆ แล้วก็ห้องฝึกฝน อันนี้ก็เป็นห้องทำกิจกรรมเล่นๆว่าไป อ่า ไอตัวนี้หิวน้ำเราก็ให้ไปกินน้ำก่อน ไอตัวนี้เอิมหิวอาหารแล้วก็ให้ไปกินอาหาร นี่ครับ น้ำมันจะมีหลอดอยู่เห็นทุกคนเห็นไหม มันมีการหมดด้วย ถ้าหมดเนี่ยจะเติมยี่สิบบาทนะ เออ ผมไม่รู้ว่าแต่ละครั้งที่เราเติมเนี่ยมันจะราคาเท่าเดิมหรือเปล่า ไอตัวนี้เป็นสายแบบที่เราควบคุมไว้แล้วว่าเราจะเพิ่มแต่ความเร็วกับความแข็งแกร่ง ความฉลาด ความคล่องแคล่วเนี่ย เราจะไม่เพิ่มมันเลย จะให้มันมีแค่เนี่ยแหละ เออ จะให้มันมีตั้งแต่แรกที่มันมีให้มา อ่ะ เราจะมาฝึกความเร็วให้ตัวนี้ก่อน ซึ่งการฝึกเนี่ยเราต้องเสียไอ้ถั่วตรงนี้ครับ ไปหนึ่งอันแล้วทุกอันเลยนะ เสียถั่วหนึ่งอันนะทุกคน เออ แล้วไอ้ตำปูอันนี้ครับ เออ ไอ้น็อตนะ มัน มันรู้สึกว่าจะเอามาใช้กับตรงนี้นะทุกคน เออ แล้ววิธีใช้ผมก็นี่ครับทุกคน มันจะมีเวลาเขียนอยู่เห็นไหมทุกคน ต้องรอเวลาในเกมนะ ไม่รู้นะออกเกมมันจะนับเวลาหรือเปล่า อันนี้ใครรู้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยละกัน ไอ้ตัวนี้ฝึกฝึกมาเสร็จแล้วเห็นไหมค่าความรวดเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นจากเก้าเป็นสิบเอ็ดละ เราก็จะมาฝึกฝึกความแข็งแกร่งให้ตัวนี้ อ่า เราดูสักหน่อยว่าตัวนี้ต้องการอะไรอีกเปล่า อ่า ต้องการไปเล่นไปเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาฝึกทีหลัง ไอ้ตัวนี้ยังไม่หิวยังไม่อะไรนะ เออ ก็ฝึกไปก่อน นี่ครับ การฝึกมันก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะทุกคน เออ มันจะเป็นแบบดันลูกบอลแล้วก็ให้หนูกินอาหารเพื่อแบบเป็นรางวัลเนี่ย เออ แบบเขาทำสำเร็จ เออ แล้วก็สไลด์ลงมาแล้วก็ฝึกได้อีกนะ เออ ฝึกได้เรื่อยๆ หรือจะให้น้องเขาไปนอนเพื่อพักผ่อนหน่อยก็ได้นะ ถ้าน้องเขาได้พักผ่อนเยอะๆอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรกับการฝึกแน่นอนทุกคน เออ นี่ครับ ผมไม่รู้นะว่าถ้าน้องเขาได้พักผ่อนเยอะๆ ไอ้หลอดตรงนี้มันจะเพิ่มเร็วขึ้นหรือ หรือว่าไงยังไงนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์เหมือนเดิมครับ เออ อันนี้เราก็ฝึกค่าความแข็งแกร่งมาเรื่อยๆเลยนะ เออ เราจะฝึกให้เต็มยี่สิบเลยนะ ไอ้ความรวดเร็วกับความแข็งแกร่งเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตัวสาย balance เดี๋ยวเราไปฝึกให้มันทีหลัง ไหนตัวสาย balance อ่าเฮ้ยเราหิวน้ำอีกก็นะไอตัวเนี้ย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ไอตัวนี้ยังไม่หิวอะไรเลยนะง่วงนอนเฉยๆ แต่เราจะฝึกไปสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาไปนอนสักหน่อย อ่ะมาฝึกอันนี้สักหน่อยดูสิต้องฝึกอะไรความรวดเร็ว ความรวดเร็วมาฝึกมาฝึกไอตัวนี้ต้องการเล่นอีกครับทุกคนอ่ะกินน้ำเสร็จแล้วไปไปเล่นอีกไป อ่าเดี๋ยวเราไปนอนนะเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอน มานอนมานอนมานอน อ่ะไอตัวนี้เล่นเสร็จเดี๋ยวไปฝึกเลยนะ ชิบชิบไอตัวนี้ใช่เออตัวนี้เดี๋ยวไปฝึก เล่นเล่นเร็วๆนี่ครับน้องเขาก็จะเล่นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะเออการฝึกน้องก็จะเห็นความน่ารักของน้องแล้วก็ ต้องซ่อมด้วยเออยี่สิบบาท คือวิธีการได้เงินเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกทีหลังคือเรารู้จักการฝึกกับไอ้พวกหนูแฮมสเตอร์พวกนี้ก่อน อ่ะฝึกความเฉลียวฉลาดความเฉลียวฉลาดเนี่ยมันเอาไปใช้ในเกมได้แน่นอนแต่มันใช้บางด่านนะบางด่านก็ใช้แต่ความรวดเร็วบางด่านก็ใช้แต่ความแข็งแกร่ง เออมันแล้วแต่ด่านว่าจะใช้อะไร เออ ไอ้ถั่วพวกนี้มันได้มาจากการทำ quest การได้ของขวัญต่างๆนะทุกคนการได้ของขวัญเนี่ยผมว่าน่าจะต้อง level up นะทุกคนถึงจะได้ของขวัญมาเออได้ของขวัญมาก็จะได้ดาวได้เงินได้ถั่ว เงินเนี่ยเอาไว้ซื้อของแล้วก็อัพเกรดไอ้พวกเนี่ยแหละทุกคน เออเดี๋ยวอัพอะไรอีกวะ ความรวดเร็ววะเออความรวดเร็วอยู่ไหนวะ นี่นี่ไม่ใช่ นี่นี่นี่ความ balance เออความ balance ความสมดุลนะความพลิ้วความอะไรก็แล้วแต่เอออันนี้ไม่ค่อยมั่นใจที่สุดละ มันมีภาษาไทยอยู่นะแต่มันแบบเป็นตัวหนังสือเล็กผมมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนขออภัย อ่ะเดี๋ยวเราฝึกให้ตัวนี้ต่อเลยไอ้ตัวนี้ไปทำอะไรอยู่อะลืมละ อ๋อตัวนี้ต้องไปอาบน้ำอะไรอีก อ่ะ มาอาบน้ำอาบน้ำเนี่ยหนูเขาก็จะวาร์ปมาเลยนะเออไม่ต้องห่วงว่าน้องเขาจะเดินช้า ไอ้ตัวนี้ต้องไปนอนอีกเหรอโอ้ยเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้นอนเสร็จเดี๋ยวเราไปแข่งเลยดีกว่าไหมเพราะ ความเฉลียวฉลาดอะไรทุกอย่างสมดุลแล้วนะไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ความแข็งแกร่งความรวดเร็วก็สมดุลแล้วเออเดี๋ยวนอนเสร็จก่อน ไม่ต้องรอนอนเสร็จจึบเล่นกับบอทครับทุกคน เรามาแข่งกินดีไหมเฮ้ยแข่งอันนี้ดีกว่าสเก็ตบอร์ดมันเกี่ยวกับความรวดเร็วนะผมเคยไปแข่งอยู่อันนี้เราเล่นระดับมือใหม่ไปแล้วก็เล่นไอตัวที่มันนี่ความรวดเร็วสูงความแข็งแกร่งสูงคือไอ้ด่านนี้รู้สึกว่าจะใช้ความแข็งแกร่งกับความรวดเร็วอย่างเดียวนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยมันเป็นการแข่งแบบเนี้ยมันน่าจะไม่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดอะไรนักหรอก อ่ะ ชิป นี่เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ ชิปเห็นไหมหลอดสีเขียวผมใหญ่มากเลยทุกคนคือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ฝึกไอ้ตัวนี้หลอดสีเขียวมันจะเล็กมากเลยเล็กแบบเนี้ยเล็กแบบนั้นเลยทุกคนเออผมว่าไอ้หลอดสีเขียวมันน่าจะสูงมากกว่าแต่ผมเจอหลอดใหญ่เยอะมากเลยเห็นไหมทุกคนหลอดใหญ่ๆเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้โหหลอดเล็กเนี่ยอย่าไปหวังเลยโอ้โหเข้าเส้นชัยอย่างรวดเร็วทุกคน โอ้โหตัวอื่นแล้วก็จะได้ถั่วด้วยนะเออผมลืมไปเลย ได้ตำปูได้อะไรมาด้วย อ่ะถ้าเสียงเกมดังไปเบาไปยังไงก็ขอโทษด้วยละกันนะครับทุกคนอ่ะกลับบ้านครับทุกคนกลับบ้านไปเลือกด่านใหม่เล่นเรื่อยๆก็ได้นะเออ คือถ้าเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เล่นกับคนอื่นรอนานมากเลยทุกคนผมน่าจะเอาไปเล่นใน live stream ก็มาทุกคนมากันต่อเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแข่งกินหรือแข่งอันนี้ดีแข่งกินดีกว่ามันเล่นสี่คนอ่ะผู้เล่นใหม่เอิมแข่งอันนี้ดีกว่านี่ความรวดเร็วความแข็งแกร่งสูง เอิมแข่งกินนี่มันต้องใช้ความแข็งแกร่งปะเออความแข็งแกร่งแบบของฟัน มาบอกเลยฟันของฉันแข็งแกร่ง เออเอ้ย เออถูกต้องนี่มันต้องเลือกชิ้นให้ถูกด้วยนะเฮ้ยอย่าเลือกกินดิอันไหนเออเฮ้ยเลือกถูกเฉยเลย อันนี้เป็นถั่วสองถั่วสองโอ้มันอยู่อันแรกเลยอะทุกคน เอ่อถั่วสองถั่วสองอันนี้เฮ้ยไม่ใช่หรอ โอ้โหกินช้านะเนี่ย เฮ้ยอันแรกเลยอะคลิกไม่ทันมัวแต่สังเกต โอ้ไม่ใช่รีบคลิกไปหน่อยโหตอนนี้เราอยู่ที่สามแล้วทุกคน อ่าแพ้ เดี๋ยวเราไปฝึกไอตัวสมดุลแล้วแข่งอันนี้ดีกว่าทุกคน หรือเอาตัวนี้ไปแข่งอีกด่านหนึ่งดีเออไปแข่งอีกด่านหนึ่งก่อนไอตัวนี้มันมีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูงแล้วก็ความรวดเร็วค่อนข้างเร็วทุกคนก็เลยแบบอยากใช้มันลองดูหลายๆด่านอ่ะด่านอันนี้ระดับมือใหม่ก่อน ผมว่านะถ้าเปลี่ยนระดับน่าจะได้ของเยอะขึ้นแหละเอออันนี้ระดับมือใหม่มันก็เลยน่าจะได้ของน้อยเราต้องไปให้อาหารน้องไปอ่ะน้องแข่งเยอะน้องจะเหนื่อยปะไม่รู้ดิเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวแข่งตอนนี้จบก่อน จึ๊บอันนี้เป็นด่านที่ต้องใช้ความหลายๆอย่างเลยทุกคนใช้แต่ความแข็งแกร่งความรวดเร็วอย่างเดียวไม่ได้นะเออ ชิปเป็นรูปดาวเฮ้ยรีบคลิกไปหน่อยโทษที ความแข็งความเฉลียวฉลาดของน้องไม่ค่อยมีอ่ะทุกคน แต่ช้ากว่าคนอื่นเขานั่นเนี่ย มีแต่ความรวดเร็วกับความแข็งแกร่งอ่ะ เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ รูปดาวโอ้ โอ้โอ้ยน้องช้าโอ้ย โอ้ยไอตัวนั้นไปแล้วอ่ะไปไกลกว่าเราอีกอ่ะอันนั้นเป็นบอทนะทุกคนโอ้ยได้ระดับหนึ่ง โอ้สงสัยต้องไปฝึกไอตัวสมดุลแล้วทุกคนเพราะด่านนี้มันใช้หลายอย่างใช้ทั้งความแข็งแกร่งความเฉลียวฉลาด เอออันนี้ผมมีเมาส์มาโครก็เลยแบบง่ายๆเลยทุกคนเออชิป ไม่รู้นะว่าเมาส์มาโครใช้กับเกมอะไรผิดมากแค่ไหน อ่าก็จะได้ตามนี้เลยนะทุกคนกลับบ้านไปฝึกฝน นี่น้องหนูน่ารักจังเลย ภาพในเกมมันปรับสวยได้ขนาดนั้นปะวะไม่รู้ดิ แค่นี้ก็แหลกแล้วทุกคนผมไม่กล้าปรับสูงมากกว่านี้อาบน้ำให้น้องหนูตัวนี้ก่อน เฮ้ยตัวไหนสมดุลวะอ๋อตัวนี้สมดุลตัวนี้ไม่สมดุลความฉลาดทำไมมันลดด้วยอ่ะเออความฉลาดดูเหมือนลดนะทุกคนจากสี่ทำไมมันเหลือสามวะคือถ้าเราไม่ฝึกฝนให้น้องน้องก็จะลดเหรอ อุ้ยน้องน้องทำไมทำตัวแบบนี้ อ่ะความแข็งแกร่งลดด้วยถ้าอาบน้ำอะไรวะน่ะ โคตรงงทุกคนความแข็งแกร่งลดได้ไง ไม่ได้ฝึกฝนบ่อยๆมันจะลดเองอ่ะ อ๋อถ้าทำตัวขี้เกียจอะไรแบบนั้นเหมือนผมอ่ะ เดี๋ยวให้น้องไปเล่นแล้วก็ไปโอ้โหทำอะไรหลายอย่างเลยตัวนี้เอาอะไรดีอะเราเริ่มจากความรวดเร็วก่อนแล้วกันเออเดี๋ยวความแข็งแกร่งไปทีหลัง อ่ะความรวดเร็วสักสองทีแล้วกันเพราะเรามีมดถั่วค่อนข้างเยอะอยู่นะพอไปเล่นสู้กับบอทมาชนะตาหนึ่งก็ได้เยอะแล้วอันนี้เป็นการฝึกฝึกความฉลาดอ่ะฝึกไปอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเรียงไปเลยเดี๋ยวต้องไปฝึกความแข็งแกร่งสองครั้ง ผมว่าหนูเราน่าจะไม่ได้เก่งขึ้นหรอกน่าจะอ้วนก่อน <laughs> กินเยอะซะเหลือเกินฝึกทีนึงก็กินทีนึงคือฝึกได้ทีละครั้งเอ้ยไม่ใช่ฝึกได้ทีละครั้งฝึกมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่นะจิบไปเข้าน้ำก่อนเลยเรา ตอนนี้ฝึกอยู่โอเคเลื่อนไปเลื่อนมาแหลกแล้ว นี่เป็นไงน้องดันลูกบอลแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยแหละทุกคนเออการฝึกน้องก็ได้ดูความน่ารักดูอะไรหลายๆอย่างไอตัวนี้เริ่มหิวน้ำแล้วไอตัวนี้หิวน้ำมากกว่าไอตัวนี้กินก่อน ตัวนี้มากินอ่ะอาหารสักหน่อยอ่ะกินเพื่อพักผ่อนกินเพื่อพักผ่อนอ่ะไอตัวนี้ต้องกินอาหารโอ้โหกินน้ำโอ้น้ำเกือบหมดนี่น้องน้องเริ่มฉลาดแล้วนะน้องกินถั่วตรงนี้เดี๋ยวดูไอตัวนี้นะทุกคนไอตัวนี้อิ่มอ่ะเดี๋ยวดูไอตัวนี้นะทุกคนมันกินมันยังไม่ค่อยฉลาดนะเดี๋ยวมันกินดูมันกินถั่วนะ <laughs> เอากินกินเหมือนตัวฉลาดเลยโอ้โหปกติตัวถ้าไม่ฉลาดมันต้องเข้าไปกินอันนี้ไม่ใช่หรอ อะไรครับเนี่ย ไม่รู้เลย มันน่าจะเป็นระบบสุ่มแบบว่ามันจะกินยังไงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อ่ะกินน้ำไปก่อน ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวไปฝึกความแข็งแกร่งไอ้ฝึกความรวดเร็วนี่หว่าอ่ะฝึกความรวดเร็ว ฝึกหลายๆตัวพร้อมกันก็ได้นะทุกคน เออไอ้ตัวนี้ก็ไปฝึกความแข็งแกร่งกินเสร็จหรือยัง น่าเสร็จละ นี่ครับสองตัวนี้ไม่หิวไม่อะไรทั้งสิ้นนะน่าจะฝึกเร็วอยู่ละฝึกเสร็จแล้วอ่ะรอเร็วเกินไปเปล่าความรวดเร็วความรวดเร็วฝึกไปอีกฝึกความรวดเร็วไปอีกเราฝึกความแข็งแกร่งเสร็จยังโอเคความแข็งแกร่งเลเวลสิบละ ไอตัวนี้ก็เริ่มสมดุลแล้วนะทุกคนเออฝึกไม่กี่ทีก็น่าจะเต็มทุกด้านละแต่เราเออไปแข่งก่อนอยากไปแข่ง ชึบขอแข่งเขาวงกตครับระดับมือใหม่ อ่ะอันนี้ระดับมือใหม่อยู่หรือเปล่าทุกคนถามก่อนเออเดี๋ยวลองแข่งดูก่อนถ้ามันรวดเร็วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปอีกระดับนึงไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวไป ชึบนี่ได้เขียวไปดีครับปึ๊บปึ๊บ วงกลมวงกลมวงกลมนี่อันนี้เฮ้ยอันแรกถูกเฉยเลยผมไม่ได้ดูเลยนะเมื่อกี้นี่คือผมค่อนข้างจะช้านะทุกคนเออ ผมค่อนข้างที่จะรับรู้อะไรช้าชึบ นี่ไป ได้สามดาวไปดีเฮ้ยตรงไหนไอตัวนั้นมันนำเราป่ะน่ะ เออไป ชึบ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 ไอตัวนั้นมันนำเราหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแต่เราต้องรีบไปละ ชึบเฮ้ยไม่นำเราดิโอ้ยล้าอยู่หลังเราด้วยซ้ำทุกคนล้าหลังเลยอะล้าหลังเลยอะ เฮ้ยเมาส์มาโคของพี่ฮะ เฮ้ยมันนำเราแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเรานำเออเราดูผิดดูมั่วไปหมดเฮ้ยได้ถั่วมาสี่อันเห็นไหมทุกคน เออได้เงินมาอีกได้ดาว อ่ะประมาณนี้สำหรับการแข่งในรอบนี้เดี๋ยวเราไปแข่งระดับอื่นบ้างดีกว่าเออระดับมือใหม่รู้สึกมันง่ายเกินไปทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนการแข่ง ให้ไอตัวนี้มาแข่งมาเอ้ยไม่ใช่ระดับมือใหม่ดิ ระดับอื่นระดับอื่นนี่ระดับถัดไป มา เอิมไอตัวไหนวะไอตัวนี้ใช่ไอตัวนี้เหลือความแข็งแกร่งสิบเก้าเฉยเลยเราฝึกมาอุตส่าห์ให้ได้ตั้งยี่สิบทุกคน จึ๊บ นี่ไปไปไป จึ๊บได้สีเขียวไป จึ๊บได้สีเหลืองไปจึ๊บเป็นไงทุกคนแบบนำโด่งนำโด่งระดับถัดไปนะอันนี้ไม่ใช่ระดับมือใหม่นะทุกคนเออทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเร็วเหมือนเดิมนี่ตัวอื่นก็ยังแบบเสมอสูสีกับเราอันนี้มันระดับถัดไปทุกคนไม่ใช่ระดับมือใหม่ นี่เอาเช่นชัยไป อ่าทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะก่อนอื่นเราไปแข่งกินก่อนเออยังไม่ยอมแพ้ไอ้แข่งกินเนี่ย ต้องเอาตัวนี้ไปแข่งละจุ๊บ มาแข่งกินปิดคลิปนะนี่ มาขอแข่งกินครับแข่งกินเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องดูแบบ ต้องดูแบบเพ่งเพ่งจิตอ่ะ โอ้ได้ที่สี่ทุกคน รู้สึกว่ามันต้องใช้ความสามารถของผู้เล่นเยอะเหมือนกันนะทุกคนเออถ้าผู้เล่นกากแบบนี้ก็ โอ้โหหนูแฮมสเตอร์จะเก่งขนาดไหนก็สู้ไม่ไหวทุกคน เออผู้เล่นมันกากอะทุกคนโอ้โห นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละ อ่าเราได้ยินเสียงขนมติดคอหนูด้วยทุกคน <laughs> อ่ะเราได้ที่สามนะแข่งกินเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆทุกคนมันต้องเพ่งจริงๆอ่ะแล้วสายตาของผมเหมือนไม่ค่อยดีด้วยเออก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย